เท่าทันเพื่อสู้โรคให้เข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเบิกบานรู้ไว้ก่อนปรับตัวสู้โรคภัยรับสิ่งใหม่เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทานเราคอยขึ้นทุกคนแข็งแรง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเปิดรายการคนสู้โรควันนี้นะครับกับภาพสวยๆจากทริปคนสู้โรคสัญจรที่จังหวัดชุมพรที่ผ่านมาครับ เพราะวันนี้เราจะมีอาหารที่เป็นอาหารพื้นถิ่นที่พิเศษของจังหวัดชุมพรเอามาฝากกันครับรวมถึงสาระประโยชน์ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานถั่วหลากสีและธัญพืชให้ได้ประโยชน์แบบเต็มๆครับคุณผู้ชมครับแต่มาเริ่มวันนี้ด้วยเรื่องบุญกันก่อนนะครับด้วยการรู้คำแนะนำเทคนิคการใส่บาตรให้สุขภาพดีนะครับโดยการที่ท่านสามารถที่จะทำได้เองครับไปดูกันเลยครับ
ภัตตาคารชอการช่างใช่ไหมอ๋อนี่พี่เอเองพี่เอสั่งอาหารหน่อยเอาหมูหันหมูหันเอาหนังแบบว่ากรอบๆเลยนะเป็ดปักกิ่งด้วยพี่เอาน้ำราดแบบว่ามันมันแผลบเลยนะเยิ้มๆเลยของหวานด้วยทองหยิบทองหยอดที่เอาแบบว่าหวานหวานมากๆเลยอ๋อ ลูกเปอร์เขาบอกว่าเวลาที่พี่จะทำบุญตักบาตรอะไรเงี้ยให้ใช้ของดีๆนั้นเราเนี่ยมีของดีๆอะไรมาให้พี่หมดเลย
พี่เอ
อุ้ยตายตายแต่เถน
นี่พี่ทำอะไร
เออ
พี่แอบสั่งของอ้วนๆอีกแล้วใช่ไหมครับ
เอออันนั้นใช่แต่เดี๋ยวเราเข้าบ้านพี่มาได้ไงอ่ะ
พี่ไม่ได้ล็อกประตู
อุ้ยตายตายเลยพี่ลืม
แล้วพี่ได้สั่งของอ้วนๆนี่ไปถวายพระใช่ไหมครับ
เอ้า ลูกเปอร์บอกพี่ว่าอาหารตรงนั้นมันไม่ดีไง
แต่ของดีๆเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ จริงๆแล้ววิธีการเลือกอาหารสุขภาพเพื่อที่จะนำไปถวายพระเนี่ยมันทำได้ง่ายนิดเดียวนะครับพี่เอ
ทำไงลูก
ก็ทำอย่างนี้ไงครับ นักโภชนาการจากจุฬานะครับเขาย้ำเลยว่าให้หลีกเลี่ยงของทอดของมัน หากคุณผู้ชมเลือกได้เนี่ยนะครับ บอกกับพ่อค้าแม่ค้าไปเลยครับ ว่าของไม่ทอดของไม่มันนะครับ ประเภทแกงกะทิมันย่องแป้งเยอะของเค็มจัดเผ็ดจัดหวานจัดไม่เอาครับ just say no ไปเลยเครื่องดื่มหรือน้ำผลไม้สำเร็จรูปก็มักจะมีน้ำตาลอย่างต่ำ สี่ถึงหก ช้อนชาอันนี้ก็ไม่ได้นะครับอย่าถวายครับถ้าซื้ออาหารปรุงสำเร็จก็เลือกที่ปรุงเสร็จใหม่เน้นอาหารให้โปรตีนเพิ่มเนื้อสัตว์ต่างๆแบบไม่ติดมันโดยเฉพาะเนื้อปลานะครับเพิ่มผักและผลไม้พวกของหมักดองเนี่ยไม่เอาครับ นมวัวกล่องและก็โยเกิร์ตนี่สิครับของดีซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนที่สามารถหาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับสามารถใช้แทนเครื่องดื่มที่เป็นน้ำหวานๆทั้งหลายได้อีกด้วยทีนี้เข้าใจแล้วหรือยังล่ะครับพี่เอครับ
เอาแล้วถ้าพี่อยากทำกับข้าวใส่บาตรเองอะ
ก็ทำได้ครับอยากจะลองทำไหมล่ะครับ
อยากมากลูก
อยากก็นำเลยครับบ้านพี่เอครับผมไม่รู้ว่าครัวอยู่ไหน
อ๋อได้ได้ เดินเข้าบ้านมาขนาดนี้แล้วนะให้พี่นำอีกนะอ่าไป
เอาละครับตอนนี้ผมกับพี่เอจะมาทำอาหารเมนูเพื่อสุขภาพที่จะนำไปถวายพระกันนะครับเริ่มต้นง่ายๆก่อนเลยครับพี่เอเริ่มจากข้าว
ข้าว
อย่างข้าวขาวเนี่ยนะครับแค่เราเพิ่มข้าวกล้องลงไปนะครับเราก็จะได้เพิ่มปริมาณใยอาหารและก็วิตามินดีๆแด่พระสงฆ์แล้วล่ะครับ อย่างประเภทพวกกับข้าวเนี่ยนะครับก็เป็นอาหารที่หาง่ายๆเลยปลาทูน่าเนี่ยแหละหาง่ายมากแล้วก็ปรุงได้หลายเมนูเลยทีเดียวนะครับ
อ่า พี่มีปลากระพงอยู่ในตู้เย็นอย่างนี้ใช้ได้ไหมลูก
ใช้ได้ครับแต่ต้องแน่ใจว่าปลากระพงสดนะครับ
สดลูกเหลืองชมพูเลยเนี่ย
งี้เอามาทำชูชีปลากระพงได้
โอ้ดีน่ากินเลยลูก
อ่าแต่ว่าชูชีปลากระพงของเราเนี่ยนะครับจะต้องลดปริมาณกะทิเพราะกะทินี่แหละเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดคอเลสเตอรอลสูงเราจะลดกะทิลงสักครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ปริมาณของนมเนี่ยใส่ลงไปแทนอีกครึ่งหนึ่ง
อืมเออลูกเปอร์
ครับ
พี่สงสัยว่าแล้วถ้าพี่อยากทำของหวานนะลูก
ก็ทำได้ครับแล้วก็เน้นประเภทพวกธัญพืชหรือว่าถั่วนะครับถั่วเขียวถั่วแดงหรือจะเป็นถั่วเหลืองก็ได้นำมาต้มใส่น้ำตาลเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแล้วก็จะได้ขนมที่อุดมไปด้วยวิตามินแล้วล่ะครับงั้นเรามาลองทำกันเลยแล้วกันครับ
อืม อ๋อ โอ้ดีเลยลูกพี่อยากทำมากเลย
มาครับ อาหารเพื่อสุขภาพที่นำไปถวายพระเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับพี่เอสามารถทำได้ผมเชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ นิมนต์ครับหลวงพี่ครับ
นิมนต์นะคะ ข้าวเพื่อสุขภาพค่ะ อาหารอาหารเพื่อสุขภาพค่ะหลวงพี่ โยเกิร์ต
ค่ะวันนี้พี่จะมาสาธิตเมนูการทำไข่เค็มสูตรดองน้ำอ้อยนะคะเป็นไข่ เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะเป็นสูตรโบราณของคนชุมพรนะคะอันนี้แต่ว่าไม่ได้ทำกันหลากหลายมากนักเพราะว่าเดิมทีนี้ส่วนใหญ่เขาจะทำเลี้ยงเป็นแบบ คือพวกอะไรอย่างท่านขุนเจ้าขุนมูลนายที่เลี้ยงกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะดองไข่จะเป็นดองสูตรดองน้ำอ้อยซึ่งการดองไข่เนี่ยจะมีหลายสูตรบางทีก็เป็นสูตรดองน้ำเกลือเฉยๆอะไรเนี้ยแต่ของของเราจะทำเป็นสูตรสูตรน้ำอ้อยนะคะ ก็สูตรน้ำอ้อยก็จะมีหนึ่งใช้อ้อยนะคะอ้อยก็มาหั่นปอกเปลือกและล้างให้สะอาดนะคะหั่นแล้วเกลือหนึ่งส่วนนะคะและน้ำสามส่วนแล้วต้มพร้อมกันกับอ้อยใช้เวลาต้มประมาณสามสิบนาทีนะคะก็จะได้น้ำออกมาเป็นสีอย่างนี้ นะคะ แล้วเวลาจะดองนะคะเวลาดองไข่ทำง่ายๆนะคะของพี่ ไข่นี่หนึ่งเลือกไข่เป็ดสดๆแนะนำว่าให้ซื้อในท้องตลาดอย่าซื้อในห้างสรรพสินค้าเพราะว่าการซื้อไข่ในห้างสรรพสินค้าจะเป็นไข่ที่ เก่าและการดองไข่นี่ไข่อาจจะเสียได้หรือไม่ก็รสชาติของไข่จะเปลี่ยนไปนะคะ ล้างไข่ให้สะอาดขัดเปลือกให้ขาวเลยนะคะขัดให้สะอาดและผึ่งแดดให้แห้งเอ้ยผึ่งผึ่งลมให้แห้งหรือเช็ดและผึ่งลมให้แห้งนะคะ ก็จับไข่มาเรียงในขวดโหลที่เราที่เราพร้อมจะเนี่ยเรียงนะคะ นี่ได้เรียงนะคะ น้ำอ้อยอันนี้เราต้มแล้วนะคะต้มแล้วประมาณสามสิบนาที วางให้เย็นสนิท เน้นว่าต้องเย็นสนิทนะคะอันนี้ถ้าไม่เย็นสนิทใช้ไม่ได้ไข่เราเสียแน่นอน เอาไข่มาเรียงไว้ในขวดโหลนะคะ ใช้อ้อยสดนะคะวาง อันนี้ไม่ต้องหั่นให้ชิ้นชิ้นใหญ่มากนักนะคะ วางเรียงไม่ต้องเยอะ และใช้น้ำอ้อยน้ำอ้อยที่ต้มแล้วอันนี้ต้องเหตุที่บอกต้องเย็นสนิทถ้าเป็นน้ำยังอุ่นๆอยู่ไข่ของเราก็จะเป็นไข่สุกไปเลยแล้วก็จะไม่เป็นไข่เค็มผสมใส่ลงไปนะคะ อันนี้ ไข่นี่เวลาเจอความเค็มมันจะลอย ลอยพี่ก็จะใช้อ้อยที่เราหั่น ที่เราหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ก็มาขัดไว้ กันไว้ไม่ให้ไม่ให้ลอยนะคะ เคล็ดลับ อันนี้คุณเอาไปใช้ได้ง่ายๆเลยนะคะถ้าต้องการให้ไข่แดงมีความมันอันนี้จะมีความหอมของน้ำอ้อยอยู่แต่ถ้าต้องการให้มันมีความมันของไข่ไข่แดงเนื้อจะมันเติมเหล้าขาวนะคะหรือเหล้าโรงนิดหน่อยอันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ ซึ่งบอกให้รายการนี้โดยเฉพาะปกติจะไม่บอกให้ใครใส่ไม่ต้องเยอะ และปิดฝาให้สนิท ปิด เก็บไว้นะคะเจ็ดวันสามารถเอาออกมาเป็นไข่ดาวได้ ยี่สิบวันก็ต้มจะมีความหอมของน้ำอ้อยถ้ายี่สิบวันนี่ความเค็มจัดจะไปทำเป็นไส้ขนมเปี๊ยะไส้บะจ่างอะไรอย่างนี้หรือว่าทานกับน้ำพริกลงเรือได้แต่ว่าถ้าส้มเป็นไข่ดาวนี่ทานกับแกงอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมครับธรรมชาติได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆมาอย่างมีความหมายนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินได้สร้างโปรตีนขึ้นมาทั้งในรูปของพืชผักผลไม้และในเนื้อสัตว์อย่างในไข่เค็มก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นแหล่งของโปรตีนนะครับส่วนในเรื่องของพืชผักผลไม้ก็มีสิ่งที่เรียกว่าโปรตีนอยู่เช่นกันครับซึ่งสิ่งนั้นอยู่ในสิ่งที่เหมือนกับเป็นหัวใจของพืชหรือเป็นสิ่งที่เป็นไข่แดงของพืชนั่นก็คือถั่วและธัญพืชต่างๆ ถั่วและธัญพืชเนี่ยครับมีสิ่งที่พิเศษอยู่ก็คือสีสันอันหลากหลายของมันในสีต่างๆเนี่ยครับมีความหมายในเรื่องของวิตามินแร่ธาตุนะครับแล้วก็ในเรื่องของสารอาหารทั้งหลายเนี่ยครับรวมอยู่ในถั่วงานะครับรวมถึงเมล็ดฟักทองและในพืชผักผลไม้และในสิ่งที่เป็นส่วนของเมล็ดของมันนะครับในสิ่งที่เป็นประโยชน์หลักๆเลยได้แก่เรื่องของโปรตีนวิตามินแร่ธาตุและใยอาหารซึ่งจะอยู่ในถั่วและธัญพืชหลายชนิดครับคุณผู้ชมครับซึ่งในการรับประทานถั่วและธัญพืชหลากสีเพื่อให้ได้ของดีที่สุดนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าท่านต้องรู้ก่อนว่าในแต่ละชนิดแต่ละสีมีความหมายยังไงบ้างครับ วิธีดูนะครับในเรื่องของสีเนี่ยครับหนึ่งถ้าเราเลือกสีที่ยิ่งเข้มได้ยิ่งดีอย่างเช่นถั่วแดงถั่วดำนะครับซึ่งพวกพวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มของสีที่มีประโยชน์อัดแน่นอยู่ข้างในทั้งเรื่องของวิตามินสารต้านอนุมูลอิสระและแร่ธาตุต่างๆครับและในกลุ่มของอาหารที่เป็นถั่ว อย่างที่เราคุยกันไปมีเรื่องของธัญพืชอยู่ร่วมด้วยนะครับธัญพืชเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะเหมือนกับทีมที่ช่วยเติมเต็มสร้างสุขภาพให้กับท่านธัญพืชท่านอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะฮะแต่นึกภาพง่ายๆนะครับธัญพืชไม่ใช่วัชพืชไม่ใช่หญ้านะฮะแต่ว่ามันคือสิ่งที่คล้ายกับถั่วมีประโยชน์มากต่างกันนะครับเช่นงาหรือว่าเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันและข้าวบาเล่นะครับหรือว่าเรื่องของข้าวต่างๆพวกนี้ถือว่าเป็นธัญพืชทั้งสิ้นเลยครับคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเอ๊ะปกติเราก็ทานข้าวอยู่แล้วทีนี้อย่างนี้ครับในการรับประทานธัญพืชและถั่วให้ได้ประโยชน์เต็มที่เนี่ยจะต้องรับประทานให้ได้เรียกว่าครบในทุกส่วนของมันนะครับอย่างเช่นในเรื่องของถั่วมีเทคนิคก็คือว่า การเลือกถั่วให้ดีนะครับควรจะเลือกชนิดที่มีโปรตีนที่ย่อยง่ายและเหมาะกับตัวท่าน วิธีที่จะปรุงถั่วคือการที่ทำให้ถั่วนั้นเนี่ยครับโปรตีนของมันสุกหรือว่าย่อยให้ง่ายที่สุดก่อนโดยการที่แช่น้ำให้พองเต็มที่หรือให้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าทำสุกจนโปรตีนนั้นเนี่ยครับไม่มีสภาพที่ย่อยยากไม่อย่างนั้นก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่ากินเข้าไปแล้วมีอาการท้องอืดไม่สบายท้องนะครับอย่างที่บอกไปครับของใดมีประโยชน์ก็มีสิ่งที่ต้องระวังไว้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของถั่วสีต่างๆอย่างที่บอกไปครับอย่างในสีดำสีแดงของถั่วบางชนิดจะมีวิตามินที่ช่วยในเรื่องของหัวใจนะครับช่วยลดความดันโลหิตและมีใยอาหารใยอาหารเป็นส่วนสำคัญเลยครับที่บรรจุอยู่อย่างเต็มๆในถั่วและธัญพืชทุกอย่างนะครับใยอาหารพวกนี้มีประโยชน์ตรงที่ว่ามันช่วยลดความดันคุมน้ำตาลลดไขมันในเลือดพูดง่ายๆว่าสุขภาพจะดีได้ถ้ามีใยอาหารและใยอาหารที่มีครบก็คือมีทั้งใยอาหารแบบที่ละลายในน้ำได้และใยอาหารประเภทที่เรียกว่าไม่ละลายน้ำซึ่งในถั่วและธัญพืชทั้งหมดเนี่ยครับมีใยอาหารแบบที่สองแบบที่จำเป็นในเรื่องของสุขภาพทั้งคู่เลยครับนะฮะนี่คือสิ่งสำคัญครับส่วนเรื่องของโปรตีนนะครับท่านใดที่ทานถั่ว และงารวมถึงธัญพืชอยู่แล้วในเรื่องของโปรตีนท่านได้อยู่ครับเพียงแต่ว่ามันจะมีบางจุดหรือบางส่วนนะครับที่อาจจะขาดไปเพราะฉะนั้นการทานให้หลากหลายจึงจำเป็นมากเลยครับนะฮะอย่าลืมนะครับทานให้หลากหลายหลายสีหลายชนิดและที่สำคัญครับท่านใดที่อยากจะได้แร่ธาตุบำรุงกระดูกนะครับรวมถึงช่วยในเรื่องของวัยทองด้วยฟังตรงนี้ให้ดีเลยครับ ในถั่วและในธัญพืชมีแร่ธาตุสำคัญครับที่ช่วยเรื่องกระดูกได้นั่นก็คือแคลเซียมนะครับแคลเซียมและแร่ธาตุอื่นๆแมกนีเซียมเนี่ยครับอยู่ในส่วนของถั่วและธัญพืชที่มีอยู่หลากหลายชนิดครับส่วนใหญ่จะมีอยู่นะครับส่วนเรื่องของวัยทองเนี่ยครับในถั่วบางชนิดอย่างเช่นถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองมีสิ่งที่เรียกว่าตัวที่ช่วยในคนวัยทองเพราะฉะนั้นในท่านที่ทานถั่วเหลืองหรือผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองได้แก่อะไรบ้างครับท่านผู้ชมรู้จักกันดีอยู่แล้วไปหน้าปากซอยเจอน้ำเต้าหู้นะครับหรือเด็กๆก่อนไปโรงเรียนช่วงนี้เปิดเทอมนะครับกินน้ำเต้าหู้หรือว่านมถั่วเหลืองสักกล่องหนึ่งก็ช่วยได้นะครับรวมถึงเต้าหู้ธรรมดาง่ายๆอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์จากถั่วที่ช่วยในเรื่องสุขภาพได้หลักในการกินถั่วง่ายที่สุดเลยครับปริมาณที่เหมาะสมนะครับนอกจากถั่วจะสุกปรุงดีไม่ทำให้ท้องอืดและย่อยง่ายแล้วด้วยเนี่ยครับปริมาณของมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งกำมือครับต่อวันนะครับและให้กินสลับกันไปในถั่วและธัญพืชหลายชนิดครับวิตามินต่างๆในถั่วสามารถช่วยบำรุงเรื่องของสมองได้มีวิตามิน อี เป็นตัวที่สำคัญนะครับวิตามิน อี เนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันเพราะฉะนั้นนะครับจะอยู่ในถั่วมันๆทั้งหลายและธัญพืชครับที่เราทานกัน อี สามารถช่วยเรื่องของสมองและผิวพรรณได้ดีจำง่ายๆเลยครับผมกินถั่วกินงาก็ทำให้ผิวพรรณดีได้บำรุงเส้นผมด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับในเรื่องของวิตามินแล้วเรื่องของใยอาหารแล้วและโปรตีนแล้วการรับประทานถั่วหลายชนิดยังช่วยในเรื่องของลำไส้นะครับช่วยในเรื่องของการระบายได้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นครับว่าทั้งถั่วและธัญพืชทุกชนิดเนี่ยครับมีประโยชน์เฉพาะตัวและเป็นประโยชน์พิเศษที่ร่างกายของมนุษย์เนี่ยได้รับไปแบบเต็มๆทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ง่ายๆครับในถั่วทุกชนิดนานาสารพัดถั่วและธัญพืชถ้าใครมาถามว่ามีถั่วไหมนะครับทีนี้คุณผู้ชมบอกได้แล้วว่ามีและกินด้วยแค่กินถั่วก็ไม่ต้องกลัวป่วยแล้วครับ มีกลุ่มคนที่สำคัญและผมห่วงอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับก็คือในกลุ่มที่ไวต่อถั่วหรือไวต่อสารประกอบหลายๆอย่างในถั่วพูดง่ายๆภาษาทั่วไปคือแพ้ถั่วนั่นแหละครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องของการแพ้ถั่วหรือสารจากถั่วเนี่ยครับอาจจะต้องระวังสักนิดหนึ่งครับโดยเฉพาะในผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่มีถั่วผสมอยู่นะครับรวมถึงน้ำมันถั่วด้วยอาจจะต้องถามให้ดีครับรวมถึงยายาฉีดวัคซีนบางชนิดควรจะถามครับว่ามีส่วนประกอบอะไรที่เป็นถั่วอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
เชื่อไหมครับว่าหนึ่งในสามของคนไทยเป็นโรคอ้วนลงพุง โรคอ้วนลงพุงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือโรค เอ็น ซี ดี มากมายเช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและอีกหลายโรค อ้วนลงพุงคืออะไรอ้วนลงพุงคือภาวะที่ไขมันสะสมในช่องท้องหรืออวัยวะในช่องท้องมากเกินไปจนทำให้หน้าท้องยื่นออกมาชัดเจนแม้น้ำหนักตัวจะอยู่ในเกณฑ์ปกติก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่อ้วนลงพุงแล้วตอนนี้คุณอ้วนลงพุงอยู่หรือเปล่าครับถ้าอยากรู้ลองวัดเส้นรอบพุงผ่านสะดือ ต้องไม่เกินส่วนสูงหารสองนะครับเช่นถ้าคุณสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเส้นรอบพุงต้องไม่เกินแปดสิบเซนติเมตรถ้าพุงเกือบเกินหรือเกินแม้เพียงน้อยนิดคุณก็กำลังเข้าสู่ภาวะอ้วนลงพุงแล้วล่ะครับแต่ถ้าหากคุณมีความดันโลหิตสูงน้ำตาลในเลือดสูงหรือระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงด้วยแล้วล่ะก็คุณก็เข้าขั้นเสี่ยงเป็นโรคอ้วนลงพุงเลยนะครับ ถ้าวัดแล้วพุงเกินจะทำยังไงดีครับขั้นตอนแรกก็ต้องเริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินลดอาหารที่แคลอรี่สูงๆเช่นอาหารทอดอาหารมัน อาหารประเภทนี้ให้ผลเสียต่อร่างกายอย่างไรบ้างมาดูกันเลยเมื่อไขมันเข้าสู่ร่างกาย จะถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็ก จากนั้นจะเข้าสู่กระแสเลือดแล้วถูกนำไปเก็บเป็นพลังงานสำรองไว้ใต้ผิวหนังและช่องท้อง ซึ่งปกติแล้วร่างกายจะดึงไขมันไปช่วยละลายวิตามินสร้างฮอร์โมนและหากมีการขยับร่างกายต่อเนื่องพลังงานสำรองนี้จะถูกนำมาใช้ด้วยแต่หากไม่มีการขยับร่างกายเลย ไขมันจะถูกนำไปสะสมไว้ซึ่งหากสะสมไว้ที่ช่องท้องมากๆก็จะทำให้เป็นอ้วนลงพุงนั่นเองและเนื่องจากบริเวณนี้มีเส้นเลือดฝอยที่เชื่อมโยงกับเส้นเลือดหลักมากมายซึ่งหากปล่อยให้ไขมันช่องท้องละลายและแทรกซึมสู่เส้นเลือดฝอยจนกระทั่งเข้าสู่กระแสเลือดหลักที่เดินทางไปเลี้ยงทั่วร่างกายล่ะก็คราวนี้ล่ะไขมันก็จะไปเกาะตามผนังหลอดเลือดส่งผลให้เส้นเลือดตีบความดันโลหิตสูงและเสี่ยงต่อการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอื่นๆตามมาแน่ๆครับดังนั้นเราควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงอย่างอาหารผัดทอดเลือกกินประเภทต้มยำอบนึ่งลวกตุ๋นนะครับ
ปีนี้สถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับพบผู้ป่วยมากกว่าปีที่แล้ว แล้วก็รุนแรงกว่าด้วยนะครับเพราะว่าเสียชีวิตเนี่ยห้าสิบกว่ารายแล้วในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ย หนึ่งถึงสองรายเท่านั้นเอง นะครับแล้วดูจากเชื้อเนี่ยเป็นเชื้อชนิด เอช หนึ่ง เอ็น หนึ่ง ซึ่งเป็นเชื้อที่รุนแรงแล้วมันทำให้เกิดการอักเสบของปอดเลยทำให้เกิดการสูญเสียนั้นเราก็เร่งนะครับเพื่อที่จะฉีดวัคซีนป้องกันถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการที่ป้องกันเรื่องของไข้หวัดใหญ่นี้นะครับเราก็ทางสวชกับทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราซื้อวัคซีนได้เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับนั้นก็ให้พี่น้องประชาชนเริ่มฉีดได้ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมนะฮะหนึ่งพฤษภาคมจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมขณะนี้เริ่มฉีดไปได้สองสัปดาห์นะครับมีคนมารับการฉีดจากตัวเลขรายงานเข้ามาในหมื่นกว่าราย หมื่นเจ็ดพัน ในขณะที่เรามีวัคซีนอยู่ทั้งหมดเนี่ยสามล้านโดสนะครับผมคิดว่าคนซึ่งอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะครับน่าจะต้องรีบไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลใกล้บ้านมากที่สุดเลยนะครับกลุ่มเสี่ยงก็คือคนที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรัง นะครับทางปอดอย่างเช่นเป็นถุงลมโป่งพองนะครับหรือมีปอดอักเสบเรื้อรังอะไรพวกนี้นะครับเรื่องหอบหืดอะไรพวกนี้นะครับเรื่องของโรคหัวใจนะครับคนที่เป็นเบาหวานนะครับคนที่มีเลือดในสมองมีปัญหาเสียอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้คือโรคเรื้อรังนะครับกลุ่มที่สองคือตามอายุก็คือเด็กนะครับหกเดือนถึงสองปีหรือผู้สูงอายุอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปสามก็คือคนซึ่งทำให้อ่อนแอด้วยสภาวะเช่นคนท้อง นะครับอันนี้อยากให้เร่งไปฉีดนอกจากนี้กลุ่มเสี่ยงซึ่งเราดูผู้ป่วยที่เสียชีวิตเนี่ยมีคนอ้วนเยอะ นะครับนั้นคนที่มีน้ำหนักมากนะครับคนอ้วนเนี่ยก็ขอได้รับการฉีดวัคซีนจากโรงพยาบาลได้นะครับอันนี้อยากให้เร่งไปฉีดเพราะว่าต้องใช้เวลาในการที่จะสร้างภูมิต้านทานวัคซีนเป็นตัวไปกระตุ้นนะครับให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิต้านทานไปฆ่าเชื้อนะครับต้องใช้เวลาประมาณสี่สัปดาห์นะครับบางทีสองสัปดาห์ขึ้นจริงแต่ว่ามันก็ยังไม่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝนมาแล้วนะในเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วปกติเนี่ยนะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีผู้ป่วยสูงมากถือว่าเป็นพีคอีกพีคหนึ่งนั้นตรงนี้เราก็อยากจะ เตือนพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็อยากให้ท่านไปรับบริการได้เร็วที่สุด
กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพดีๆของรายการคนสู้โรคเรายังมีจัดในทุกวันเสาร์นะครับและกิจกรรมคนสู้โรคสัญจรในครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปชิมผลไม้อร่อยกันได้ในทุกไร่และชิมได้ในทุกสวนกันที่จังหวัดตราดครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับสอบถามและสำรองที่นั่งได้ที่หยิบปากกาขึ้นมาจดเลยครับที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สอง แปด สาม ถึง สี่ หลังเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คนสู้โรคร่วมกับชมรมธรรมานามัยโรงพยาบาลนครธนจัดกิจกรรมดูแลสุขภาพกินเป็นอยู่เป็นดูแลพ่อแม่เป็นเรียนรู้เป็นคู่พ่อแม่ลูกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมสอบถามรายละเอียดและสำรองที่นั่งได้ที่คนสู้โรคโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สอง แปด สาม ถึง สี่